ที่ชุมชนลำต้นกล้วยแขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนายชูศักดิ์อ้อยเฮิงหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชนลำต้นกล้วยและร่วมบันทึกเทปของรายการทุกทิศทั่วไทยทางช่องไทย พี บี เอส ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการขับเคลื่อนส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนลำต้นกล้วยซึ่งเป็นชุมชนที่มีประธานชุมชนเป็นคนรุ่นใหม่พัฒนาชุมชนโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของชุมชนจากกิจกรรมต่างๆภายในชุมชนเช่นกิจกรรมโยนกล้าป่าเป้าปลูกข้าวอินทรีย์โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้วิธีการทำนาแบบโบราณด้วยการดำนาด้วยตนเองถ่ายรูปกับแม่กำไลน้องทองสุกควายเผือกแม่ลูกของชุมชนและมีอาหารพื้นบ้านผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงสินค้าแปรรูปจากผลผลิตของเกษตรกรนำมาจำหน่ายที่ร้านร่มไม้ปลายนาทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชน ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครส่งเสริมให้ชุมชนสร้างรายได้จากอาชีพวิถีชีวิตโดยการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีชีวิตเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีเพราะชุมชนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนอนุรักษ์วิถีชีวิตและขนมไทยของชุมชนพร้อมกับได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชุมชนผ่านทางรายการทุกทิศทั่วไทยทางช่องไทย พี บี เอส เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไป สยุมพล ณวงศ์ ชูศักดิ์อ้อยเฮิง รายงาน